ก่อนจะไปดูหนังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะ ขอบคุณครับ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนช่วยกด Super Thanks ให้ด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาขณะที่นางเอกกำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้านด้วยสีหน้าขมักเขม้นแฟนของเธอก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับอาการมึนเมาสุดๆและพยายามที่จะจ้อแจ๊นางเอกไม่หยุด จนนางเอกต้องด่าว่าตัวเธอเหม็นเหลือเกินไปอาบน้ำสักทีเหอะแต่แฟนนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเธอเลยและออกกำลังกายกับนางเอกแบบที่เธอไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ หนังตัดมาอีกวันในที่ทำงานของนางเอกด้วยความที่เธอนั้นเป็นหัวหน้าจึงมีลูกน้องนำงานมาส่งให้เธอตรวจมากมายแต่ทว่ามีเด็กใหม่อยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าไอซาวะเขาได้นำงานมาให้นางเอกตรวจพอดีหลังจากนางเอกตรวจเสร็จแล้วเธอก็บอกข้อผิดพลาดไป เธอได้วานให้ไอซาวะคุงเนี่ยหาร้านอาหารที่จะคุยกับลูกค้าเรื่องธุรกิจให้เธอหน่อย และได้บอกให้ไอซาวะนั้นไปคุยกับลูกค้าเป็นเพื่อนเธออีกด้วย หนังก็ตัดมาที่ร้านอาหาร นางเอกและไอซาวะกำลังทำอาหารอยู่กับลูกค้า ลูกค้าได้ใจดีรินเบียร์ให้ไอซาวะแต่ทว่าไอซาวะกลับปฏิเสธลูกค้าและบอกว่าตัวเขานั้นดื่มไม่ค่อยเก่งทำให้นางเอกที่ได้ยินต้องเข้ามาบอกว่าดื่มไปเดี๋ยวนี้มันเป็นมารยาทจิบนิดจิบหน่อยเพื่อเป็นเกียรติให้แก่คนที่เขารินให้เธอไม่งั้นเขาจะถือว่าเธอไม่ให้เกียรตินะ หลังตักเตือนเสร็จนางเอกก็ได้คุยกับลูกค้าแบบคล่องปรือเพราะเธอเนี่ยยิ้มแย้มเก่งมากหลังคุยไปสักพักได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหานางเอกเป็นแฟนของเธอในต้นเรื่องนั่นเองแฟนของนางเอกเนี่ยนอกจากจะขี้เมาและไม่ยอมทำงานทำการแล้วยังหวงนางเอกเอามากๆอีกพอเขารู้ว่าเธอมาดื่มในวันนี้ก็โวยวายใหญ่จนนางเอกต้องบอกว่าตัวเธอนั้นเนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วนะและนี่มันก็เป็นเรื่องงานอีกต่างหากจนในที่สุดแฟนของเธอจึงยอมเข้าใจและวางสายไป หลังจากวางสายเสร็จนางเอกก็เดินเข้ามานั่งในวงและดื่มต่ออย่างหนักหน่วงจนนายสวักคุงเนี่ยถึงกับต้องเตือนว่าหัวหน้าดื่มมากไปแล้วนะครับแต่นางเอกหาได้สนใจไอสวะคุงไม่และหันไปดูไอสวะอีกต่างหากว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน จากนั้นเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปจนในที่สุดนางเอกก็เมาแอ แบบที่ไอสวะคุงเตือนไว้เลยล่ะครับและแวะออกข้างทางโดยที่มีไอสวะคุงนั้นคอยลูบหลังให้หลังจากนั้นสักพักแฟนของนางเอกก็ยังโทรตามเธอไม่หยุดแต่เธอเนี่ยไม่ยอมรับสายเลยจนไอสวะต้องบอกว่าเดี๋ยวแฟนจะเป็นห่วงเอานะครับ นางเอกที่เมาแอได้ที่จึงใช้โอกาสนี้ระบายความในใจทั้งหมดให้ไอสวะฟังว่าแฟนของเธอเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเธอมากนักหรอกสนใจก็แต่ความต้องการของตัวเองเท่านั้นเห็นแก่ตัวเป็นที่สุดและไม่เคยถามถึงความต้องการของตัวเธอบ้างเลย เธอก็อยากมีความสุขเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆบ้างไอสวะได้ยินก็ทำอะไรไม่ถูกและยืนอึ้งกิมกี่อยู่อย่างนั้นจนนางเอกเธอบอกว่าเธอปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำแต่ร้านแถวนี้เนี่ยกระดานปิดหมดซะแล้วเพราะว่ามันดึกมากๆไอสวะจึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องพานางเอกไปที่บ้านของเขา และพอมาถึงนางเอกก็รีบเข้าไปในห้องน้ำแต่ด้วยความที่เธอเนี่ยไม่มีสติแล้ว เธอจึงได้หลับไปในห้องน้ำทั้งอย่างนั้น ส่วนไอสวาที่วันนี้เจอมาค่อนข้างหนัก จนตัวเขาเนี่ยเหนื่อยไปหมด ก็เลยหลับไปอีกคน และเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งครับ จนนางเอกเนี่ยเธอสลึมสลือ และคิดว่าที่นี่นั้นคือบ้านของเธอ เธอจึงทำตัวตามปกติเหมือนตอนอยู่บ้าน จนนายสวามาเห็นเข้าและทนไม่ไหว หนังก็เลยกินเวลาไปนานเลยแหละครับ